จมจมจมจิตจิจมจดจดไปจจิโอ้ยตรงกมันจิดจัดจิดจัดจิดจัดอมจัดจิดจัดอมอะไรเส้นเองลองเองยังเป็นไรอะนักเลงโพโอ้เต้นเอง้องเองนักเลงบออิงวันเนี้ยนะ

ขอตีขอหัวแมวทีหนึงขอห้วยแมวทีหนึงเออตีเออขอหัวอีกอเดยขึ้นจะตตีปิอเีะปิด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 ปิยอกหน่อยยอกหน่อยเออเนใงมูมายอกมายกหยอเอมายกมายอกยอหยอกยอกหดอกหยอกปอกหยอกหยอกยอกอกดยยออกยอยกกดยอออย